โอ้โหตัวเบลอเลยนู่นนู่นนู่น สวัสดีครับผม พรานดมคนล่าปลาครับผม วันนี้มา หมายคลองครับ อันนี้เป็นคลองหัวสแกก่อน เป็นคลองตรงนี้คลอง คลองเจ้าพระยานะครับ ยังเป็นคลองตรงนี้ยังเป็นคลองเจ้าพระยาอยู่ เข้าไปถึงจะเป็นคลองหัวสแก ก็มันก็จะเชื่อมเชื่อมต่อกันนะครับ คลองเดียวกันนั่นแหละแต่เรียกคนละจุดเฉยๆหมายนี้ไม่ได้มานานมากแล้วครับ อ่า นานมากแล้ว ไม่ได้มา วันนี้ก็เลยมาซะหน่อยหนึ่งมาถึงก็โอ้นู่นครับข้างบน เขียวเลยอยู่บนหัวเลย มาถึงก็ได้ความเลย เมื่อเช้าไปหมายแม่น้ำมารอบนึงแล้วครับ ไม่เจอตัว แล้วรอบสัก รอบบ่ายก็เลย มาลองดูคลองครับผม ดูว่าจะเจอตัวหรือเปล่าเผื่อจะเจอปลานิลล่อง สวยๆสักหน่อยครับ ไม่รู้จะเจอเปล่าปลานิลปลาชะโดครับ แต่ใจอยากจะเจอปลานิลมากกว่า เจอปลานิลเผื่อได้ปลานิลต้มสักตัวหนึ่ง นะเดี๋ยวตามดูกันครับผม นะฮะ โน่นครับ นี่ สูงครับตัวนี้ ตัวนี้สูง ไป ดูกันครับผม เอาดูอะไรไม่ว่าครับ ปีนขึ้นมาแล้ว ดูสายผมครับ ประมาณสามสิบเมตรเอง ลืมครับ ตัวนี้มันสายร้อยหกสิบ สายมันสั้นครับ ขี้เกียจลงแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ลืมมาสายร้อยยี่ขึ้นมา ลืมเปลี่ยนสายครับเมื่อเช้าไปนั่งแม่น้ำแล้ว ว่าเอาสายใหญ่หน่อยไง เอาสายใหญ่ให้มันเผื่อเจอปลาแรดใหญ่จะได้ ดึงไหวไงพอรอบบ่ายมานี่ก็ เนี่ยมาถึงก็ปีนเลยครับลืมเลยลืมเปลี่ยนเป็นสายร้อยยี่ สายร้อยยี่มันยาว สายนี้มันมันก็ยาวครับแต่ใช้ไปใช้มาตัดไปตัดมาเนี่ยเหลืออยู่ประมาณเนี่ยสามสีกับสามสิบเมตรเนี่ยครับ แหมถ้าเห็นอยู่ไกลๆแล้วจะยิงยังไงวะเนี่ยไม่เป็นไรลองดูครับแค่ไหนแค่นั้นขี้เกียจลงแล้วครับ โอ้ตัวเบลอเลยนู่นนู่นนู่น โอ้ยดำเมี่ยมเลย เกือบหมดนี่ว่าเฮ้ยยิงได้นี่ว่าสามสิบเมตร โอ้ยดำเมี่ยมเลยโอ้ยยาวฟืดเลยโอ้ยยิงก็ดีแล้วเมื่อกี้ ช่างใจอยู่โอ้มันล่อง โอ้ยผมว่าตัวใหญ่มากตัวนั้นอะ ยิงดับข้ามคลองได้ก็โอเคแล้ว สามสิบเมตร หมดหลอดพอดีงับไส้ ขากลับมึงมึงย้อนกลับมาทางนี้นะ อ้อมมาทางนี้นะ เออมาแล้วมึงล่องให้เป็นเงาอยู่เมื่อกี้นี่แหละ งานนี้กูว่า เดี๋ยวได้ลงไปเอาสายร้อยยี่แน่เลย เฮ้ย มีลมเลยมองไม่ค่อยชัดเลย เรียบร้อย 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 หงายท้องหงายท้องหงายท้อง ทันทีโอ้โหเกาะเจาะกลางกะโหลก น็อกอยู่ป่ะไม่รู้โอ้โห เรียบร้อย ฮะฮะ ลงไปเอาก่อนครับ ปิดกล้องไม่รู้เปิดน่าจะเปิดกล้องทันอยู่ โอ้ อันนี้มาไหม โอ้โห ดำเมี่ยม นี่โอ้เรียบร้อยครับนัดเดียวโอ้โหเจาะกะโหลก คาที่ หือ ทางนี้นี่ นัดเดียวอยู่เลยครับ ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องวิ่งเลยอ่ะ น่าจะไซส์สามโลครับ ไม่มี action ครับผม คาที่หลับสนิท โอเค นู้นครับ เกือบสามสิบแหละ โอ้โห เกือบหมดหลอดเหมือนกันนะยิง ยิงไปก็ โอเคครับผม ร้อยใส่ถุงครับ อืม เรียบร้อย ผมว่าลูกดอกผมทำท่าจะต้องไปอีกเลาะอีกลูกแล้วมั้งถอดไม่ได้ครับ ติดกะโหลก <laughs> ต้องเปลี่ยนลูกอีกแล้ว ผมว่าเคาะปุ๊บหักอีกแน่เลยดูท่าแล้วเนี่ย สีน้ำน่ามีปลานิลมากเลย แต่ถ้าแดดจะจัดนี่สวยเลยเนี่ย แต่จัดไม่ได้เพราะจะมีฝน ย้ายที่ดีกว่ามั้ง ไปขยับหาที่ใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เมื่อวานได้ เมื่อวานยิงชะโดไปนะครับ ที่ยิงที่คลองไป พอยิงชะโดที่คลองไปแล้วสักพักหนึ่งมันก็เงียบหายไปผมก็เลย ก็เลยวิ่งแบบ วิ่งหาที่จะ หาที่ลงต่อนะหาที่ยิงต่อ ฝนตกครับ ฝนตกก็เลยเข้าบ้าน พอเข้าบ้านแล้วก็เลยไม่ได้ออกวันนี้ก็เลยออกมาใหม่ครับมามาแม่น้ำเลย มามาซุ่มๆดูปลาแรดซะหน่อยผมมานี่ก็ ใกล้ๆเที่ยง มาแล้วครับมาถึงก็เอาอีกแล้วตั้งเขาตั้งโครงมาอีกแล้ว ไม่รู้จะตกเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าไม่รู้ตอนที่แรกก็ดูอยู่ที่บ้านก็ดูพอมีแดดมีอะไรแล้วผมก็เลยออกมาเนี่ย มาถึงก็ได้ความเลยเนี่ย ย้อยเยอะมาอีกแล้วเนี่ย เอ้ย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  โอ้นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วตัวมันไม่ใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ได้กินกินตัวเล็กก็แล้วกัน อืม ไซส์เจ็ดแปดขีดเนี่ยหลายตัวเลย แต่ ไม่ได้จังหวะ เนี่ยฝนมา เดี๋ยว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  นะครับ เจ็ดแปดขีดครับ จริงอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้แหละ แต่ เฉียดไปเฉียดมาแล้ว มอง คงจะได้แค่ตัวเล็กนี่แหละ อีกสักตัวนึงเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย มันไม่มีมันหายหมดเลย นะครับผม ผมว่ากลับคืนดีกว่า คงจะไม่ได้เรื่องแล้วล่ะ ได้ตัวเดียวนี่แหละ ตัวเดียวตัวไม่ใหญ่เลยครับ เจ็ดแปดขีด ไม่ถึงโลครับตัวนี้ ไปครับเดี๋ยว กลับก่อนครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ พรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ ว่างๆก็เดี๋ยวจะมาเข้าใหม่ครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีตัวแน่นอนครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับ ไปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม ไปฝนก็มาด้วย